พี่เตรียมเที่ยวสไนด์
มาเอาสนนโยน
เตรียมสไนด์
snipe พี่เลยกระสุนพี่มีแล้วไม่ต้องโยนให้พี่
ได้ฮะ
Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoot.
โยนมา
เกิดมาตกยาเลย
โยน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 เร็ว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 ไหน โอเคไป
It takes all kinds, and they are wild.
มาแล้วครับ เปลี่ยนเป็นกระสุนม่วงแล้วด้วย
ตรงนี้มีนะเฝ้าไว้
Enemy located.
พี่ได้ไอ้นี่ แบตเตอรี่ทองมาใครจะเอาไหม เพราะว่า พี่เอากระสุนทองมาเยอะว่ะใส่ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยเจอจานแดง ว้าวว้าวว้าว
จานแดง
ดู
จาน
กีตาร์
จานแดง
แดงด้วย
เจ้าเก่า
นี่
โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ย เชี่ยวเพิ่งเคยเห็น
ดูใหม่อ่ะก้าวมาดูใหม่เนี่ย
<laughs>
เก่งไหมน้อง
ไม่เห็นคนเลยพี่เสียงก็ไม่มี
ใจเย็นเดี๋ยวบอกแน่นอน
เดี๋ยวเขาวิ่งไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวมันก็ออกมา
แต่อันตรายนะเนี่ย
เนี่ยมันจะอยู่แถวเนี้ย แถวสะพานตรงเนี้ย
พี่ดูให้ก็ได้
อนุบอท เฮ้ยแต่นะมันมี ไอสัญลักษณ์นี้ด้วยเนี่ย
เฮ้ยเราเข้าอันนี้เลยก็ได้นะ
This way.
เฮ้ยโอ้โห
ไม่น่ามีนะบอท
สไน เฮียสไน
อยู่ไหนตรงไหน
ดึงพี่ก่อน พี่กำลังคานไปพี่กำลังคานไปพี่กำลังคานไปเข้ามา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  ปิดประตูปิดประตูปิดประตู ปิดประตู
ปิดประตูปิดประตู
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย ดึงเลยดึงเลย
แป๊บนึง
Crawler nest down.
คุมให้หน่อยคุมให้หน่อย
Providing aid.
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมาไงวะเนี่ย โอ้ โหมาแบบไม่ตั้งตัว
All units,
เลย
been deployed all around the map.
Heavily armored enemy detected.
Proceed to search for items needed for the operation.
สองตัว สองตัว
เล่นก่อนเล่นก่อนไป
ข้างบนเหรอ
แดนข้างบนอะไรลงมา
สามตัวครบ
แดนไปแฟดไปแฟดแดนไปแฟด แดนไปแฟดเลย
กูดาวไป
Damn grenade! That's what I built you for!
เหี้ยมันเข้าไวยังวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไปกลับไป easy เถอะเหี้ยเข้า โอ้ว่าวะเดี๋ยวขอดู kill cam แป๊บนึง ขอดู kill cam แป๊บนึง
โดนทุก skill เลยพี่อ่ะผมโดนทุก skill เลย
ไอ้หนุ่มหน้าไม่เห็นพี่ได้ไงวะ
คือมันโยนไอ้นู่นทะลุมาใส่ผมนะพี่
โอ้โหชัดเลย
This way. I'm watching.
พี่ว่าใช่ละ พี่ว่าน่าจะเป็นแล้วล่ะน่าจะใช่อะเนาะ
โอ้โห
เหมือนมันรู้ว่าพี่อยู่ตรงไหนอะเล็งรอแต่ไกลเลย
ไอตอนชุบในสโมกผมว่ามันไม่น่าจะ
โอ้โห
Come this way.
เห็นนะ
I'm watching.
ชัดเลยว่ะไปกลับไป easy
มันมาจากข้างบนเนี่ยเมื่อกี้
โป มันโปรอ่ะพี่ว่าแน่นอน
เอออยู่นอกตึกสองตัวข้างบนหนึ่งตัวฮะ ไอ้ลูน่าอยู่ข้างนอก
ดูน่าจะโปรนี่แหละ
แม่ง ยิงช็อตกับระเบิดทะลุมาแบบ
แม่นมากโคตรแม่นอ่ะ
เน้นๆเลยพี่
พี่ report แล้วใครโดนลูน่า kill มั่งอ่ะ report หน่อยดิ
ผมเอง
พี่ว่าใช่ว่ะลูน่า